ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้แอดมิน เดินทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปเขียนแผ่นทองแผ่นเงิน ให้ FC ที่ทำบุญเข้ามาได้ครับเด้อ กลับไปชมบรรยากาศนำกันครับ แล้วก็อย่าลืม ติดตามครับ มีแนวทางเสี่ยงโชคฝาก FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อไปรับชมรับฟังนำกันครับ
มีคุณนิตยาพันโบ คุณสุริยันอลันล่าเนาะค่ะเนาะ คุณแสงอรุณกันหากิจ แล้วก็คุณสมบัติวุฒิล้ำ นี่เพิ่นมานำกัน แอดมินจะเขียนชื่อให้เนาะค่ะแต่จะอ่านชื่อ ผู้เพิ่น ผู้ชื่อเจ้าของไลน์เพิ่นคุณสมบัติวุฒิล้ำ คุณสมทรัพย์ เนืองนุช แล้วก็นายสม ชายวรโสเนาะค่ะเนาะ
มาครอบครัวแล้วครับ
ทางครอบครัวค่ะเดี๋ยวแอดมินสิเขียนให้ค่ะ
ครอบครัววรโส
ครอบครัววรโสเนาะ
น้องสันซะ
นี่ค่ะที่สิเขียนให้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีแค่นี้ค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็เรียนเชิญเนาะค่ะเนาะ ลงสะดือ บ่พอพอค่ำ
พญานาค
คือทำบุญไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
เออ
แม่น
จนกว่าเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้ว
พยายามเข้าไปเรื่อยๆ
สร้างเพิ่นก็สิมา
ผู้อยากได้ร่วมสร้างน้ำเพิ่นก็ลง
เพิ่นสิบอก สิได้ปิดแล้วซั่นก็สิแล้วลง
อยู่แบบนี้ก็ได้
เพิ่นก็จะได้แจ้งข่าวอยู่หรอกเนาะ
เออสิแจ้งข่าวอยู่ดอกเดี๋ยวลงโลด
แจ้งล่วงหน้าเนาะครับเนาะ เออปิดมื้อใดก็สิแจ้งข่าว
ประกาศบอกพี่บอกน้องเบิดทุกคนล่ะ
ครับผม
บาดเพิ่นสิมาลงมือเดียวพุ่นละ
อืม มันก็ทยอยมาเรื่อย
ก็คอยจะร่วมกันมื้อนั้นรถเนาะลงพร้อมกัน
เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าเฮ็ดอันใดเนาะปานนี้ก็เลยโอ้เห็น
เออ
อืม
เขียนแผ่นทองมื้อนั้นมา
เออ
แล้วมีผ้าสีแดงเนาะเดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้
นั่นล่ะ
สีแดงเพิ่นแล้ว
เบิดแล้วค่ะ
แล้วค่ะบ่ค่ะ
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แผ่นทองค่ะได้ก็ได้นำบุญนำกันที่แน่ๆก็คือไปลง
ครับผม
เออ
ที่เนี่ยแผ่
ในสะดือละ
นทองก็สิลง
บอกง่ายๆก็ว่าในฝั่งพญานาคโลดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
แค่ต้องไหนจังบ่
อืม
เออ
เสียม
<laughs>
แม่นอีหลีเลย
เอาแม่นตัวแค่ต้องจังบ่เสียม
อีพ่อเว้าถูก ค่ะ
นี่จังไดก็เสียม
เออ แล้วก็ลืบแล้วก็ได้ไปเตี้ย เนี่ยครับ นี่ก็ สร้างนะครับเด้อเป็นสร้างมาสร้างเบิ่งกัน เพิ่นก็ เฮ็ดแล้วล่ะครับสร้างนี่ก็ได้
แต่ว่าเพิ่นก็กระตุกนี่
แล้วก็คือขาวคือรถมาก บ่แม่นบ่ ส้มมะกุมบ่
ประมาณลูกสีกับบ่แม่น
วัดส้มมะกุมคือบ่แม่นบ่
บ่แม่น
ให้สุดขาวผม
บ่
บ่ใส่เสียเขา
นี่ครับก็เป็นเงินที่ FC ที่ร่วมทำบุญมานำเนาะครับเนาะ ก็เขียน
ใครอยากร่วมบุญก็เรียนเชิญค่ะ
ก็เขียนแผ่นทองให้ครับ
ยังเปิดให้เขียนอยู่นะพ่อว่า
เออ
มันเฮ็ดพญานาคใส่ปิดใส่หยังแล้วพุ่นละ
คัน
ครับ
สร้างมันก็สิได้ บอก
อืม
คิดแล้วว่าซั่นเออ
ตามสร้างพุ่นละ
ก็สิประกาศ
แล้วตามสร้างเพิ่นย่ำ
<laughs> สวัสดีครับส่องมหาเฮงม่วนชื่น มื้อนี้ ก็เดินทางไป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ไปดอนปู่ตาครับ แอดมินก็มามีเรื่องครับมีเรื่องเว้าสู่ฟังครับเกี่ยวกับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ มื้อนี้ไปพ้อคุณแม่ เพิ่น มีโชคมีลาภสองงวดซ้อนแล้วครับเกี่ยวกับ ปู่ครับปู่ตาครับ ลูกหลานเพิ่นทำงานทาง อื่นครับปู่ตาเพิ่นไปฝัน ไปบอกไปเข้าฝันบอกครับ สองงวดซ้อนแล้วครับ งวดแรกก็94ครับเพิ่นว่าจะลืมเด้อเพิ่นว่าย้ำตั้งหลายเที่ยครับ งวดที่สองก็103ครับ ก็เข้าครับสองงวดซ้อนแล้วครับ คุณแม่เพิ่นเลย แบ่งปันแนวทางครับงวดที่สามได้มาแล้วเพิ่นว่าเป็นตัวใดนั่นไปฟังจากปากคุณแม่ครับ
ฝันบ่
เด็กฝันบ่
ตัวเก่าบ่
มาพี่มาพี่
โอ้
คือส่งมาอยู่แม่นบ่ว่าหั่น
มือได้มือขึ้นบ่ ปูมาบอก
ปู่เดี๋ยวก่อนปู่มาบอกอยู่เฮียนลูกบอกลูกอยู่ระยอง มันเคยไปหา
อืม งวดคืองวดว่าหั่น
ไปหาแล้วเลยไปฝันว่าเขาตกสอย แล้ว ปู่ก็เลยว่า มึงฮู้บ่ เฮียนหลังนี่เคยมีคนตายเด้อนะมึงจำไว้เด้อว่าซั่น บอกลูก
อืม
แม่ก็เลยว่าคันว่ากูว่ามึงมีแต่ปู่แหล้ว
อืมแม่นอยู่
แต่ว่าเราก็สูง
โอ้เว้าลักษณะนี้ติ
แต่ว่าบ่แม่นปู่นี่เป็นปู่อยู่
อืม
อยู่บ้าน
เกาะ
โอ้อยู่กอบ่ค่ะ
อยู่เกาะ บัดนี้แกก็เลยว่าแม่ก็เลยว่าซื้อบ้านเลขที่เฮาว่าซั่น บ้านเลขที่103
อืม
ปู่ก็ให้903คือกัน
โอ้มาตรงกันพอดีติ
กับ 270ปู่ก็ให้คือกัน
อืม
แต่ไปบอกหลานอยู่ระยอง
โอ้ผู้นั้นเพิ่นอยู่ระยอง
อยู่ระยองลูกสาวน่ะ
ผู้ที่ปู่ไปบอกน่ะโอ้ค่ะ
เพิ่นเคยไปหากัน
บ้านเลขที่103เต็เมื่อกี้เพิ่นก็เลยหมาน
บ้านเลขที่ 103ขึ้นมาคือเก่าซั่นแม่นตัวเก่าบ้านเลขที่คือเก่า
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนย้อนมันสิเป็น30บ่เหรอ
โอ้ฝันอีกแล้วเมื่อคืนบอก
มันสิเป็น10ติ
ปู่บอกว่าบ้านเลขที่
แม่นบ่แม่นเฮาก็เป็นแนวทางของเฮาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามาอั่นคือเก่ามาเรือนหลังเก่าแหม
ปู่มาคือเก่ามาเฮียนหลังเก่า
ช้างน้อยย่างออกมาแต่ ในเรือนว่าซั่น
มาได้เกาะ
ช้างน้อย
สร้าง ช้างน้อยเดินออกมาจากบ้านค่ะท่านผู้ชม
ย่างมาจากในบ้านบัดนี้เอ้า ออกมาจากนี้เพิ่นว่าอั่นบอกมันว่าให้เอารูปช้างมา ติดไว้เรือน สิไปเอาพระพิฆเนศ มีช้างอะเนาะ คิดว่าตัวเก่าล่ะ
อืม
แม่นบ่แม่นเราก็เป็นแนวทางซื่อๆเนาะบ่มักก็บ่
เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางแบ่งปันโชคลาภเท่านั้นละจักสิมาบ่มาก็ไม่รู้
จ้า แม่นอยู่จ้า แม่น
เนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันย่างออกมาแต่ในเรือนว่าซั่น
โอ้เฮียนหลังเก่าเหรอติ
โอ้สร้าง
เรือนหลังเก่า บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
อันเลขที่เท่าไหร่ก่อนแม่นี่
103 103
103ค่ะท่านผู้ชม
103
แต่ว่าเที่ยวอันเลาบอกสองงวดแล้วเดะ
อืม อืม
นี่งวดที่สาม
อืม
ที่สาม
ครับผม
ที่สามจะบัน
เพิ่นเดี๋ยวก่อนเพิ่นเป็นย่าบอก194
อืม
ไปบอกมันน่ะ
ออก94
บัดนี้เดี๋ยวนี้ไปบอกเรือนว่าบ้านเลขที่เคยมีคนตายอยู่เรือน ว่าซั่น มันเลยออกบ้านเลขที่
อืม ครับผม
คือกันบ่สองคนนะถามแหน่
<laughs>
คนสวยบ่
แว่
อันนี้พี่กับน้องกัน
โอ
เออ้
พ่อแม่เราเป็น
เออ
น้อง นี่เอื้อย
อืม
ตัวเก่าเด้แม่นี่เด้
เอื้อยแม่จัน
103
มาเขาก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
ก็บอกคนซื้อเขาก็สิไปหวงหยังเนาะบ่แม่นเงินเราซื้อแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม ครับผม
คนบ้านเลยเหรอเจ้โอ้
อืม
ตัวเก่าก็สิบ่คือเก่านี่บ่คือยังมาได้เนาะ
ช้างน้อย ช้างน้อยมันย่างมาแต่ในเรือน
อืม
สร้างน้อยดีๆฝันเห็นสร้างดีๆดิ
ย่างออกมา ช้างน้อยว่าซั่น
สร้างน้อยบ่
ในฝันเพิ่นบอกว่าให้เอารูปช้างมาไว้เรือน
โอ้ในฝันเพิ่นให้เอาลูกช้างมาไว้บ้านบ้านเลขที่103นี่บ่ให้เอาไว้หลังนี้
แต่ว่ามันช้างน้อยย่างไปอีหลี ช้างน้อยย่างออกจากในเรือนว่าซั่นแกว่าน่ะ
อืม
แต่ว่ามันฝันแตะโดนแล้วมันเพิ่นบอกว่าให้เอารูปช้างไปไว้เรือน
ครับผม
ได้เอาไปไว้ไปบ้าน
บ่หัวแต่ฝัน
บ่มี
โอ
บ่มีลูก้
ก็สิไปหามาอย่างเอาพระพิฆเนศเนาะเป็นรูปช้างเนาะ
อ๋อ
โอ้
มันต้องไป อย่างนั้นเขาก็สิเอามาแต่ระยองก็มีอยู่ชลบุรีอยู่ของมันเพิ่นนะ
อืม
เพิ่นบอกให้เอารูป
โอ้ที่เนี่ย ถือมา2 งวดแล้วตั้ง
เพิ่นให้ปู่ให้สองงวดแล้ว
94นี่ติ
94เพิ่นก็บอก
ว่า
โอ้แม่นี่
194เด้ออย่าลืมว่าซั่นปู่ย่านี่บอกเที่ยว
โอ้เป็นโตเลยติ
เป็นโตเลยเที่ยวสองนี่
โต
ปู่บอก
อืม
แต่ว่าเที่ยวสามก็เป็นผู้ชายคือเก่าย้านแม่นปู่อยู่
บอกให้เอาช้าง เอารูปช้างมาไว้
บอกรูปช้างมาแขวนไว้หน้าไว้บ้าน แต่ว่าช้างน่ะเห็นอีหลี มันย่างออกจากในบ้าน
โอ้ ได้ความฝัน
ความฝันของลูก
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นให้มันสองงวดแล้ว
โอ้
อืม
โอ้ผู้
ถืกสองงวดแล้ว
โอ้ผู้ที่เพิ่นไปบอกก็ถูกคือกัน
จ้าเพิ่นบอกสองงวด้แล้วดิ
โอ
เที่ยวก่อนแม่นย่าเที่ยวที่สองเป็นปู่
อืมค่ะ
เที่ยวนี้ก็เป็นปู่
อืม
คิดว่าเป็นปู่เนาะ
บ่มักก็บ่ซื้อตัวเนาะก็
อืม
บอกกันซื่อๆแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าเพิ่นให้โชคอีกหั้นเด้
อา
ครับผม
โอ้
แต่ว่าแกฝันเห็นอยู่อั่นเป็นแม่ชีเป็นหยังน่ะ
อืม
คนทำบุญเต็มอยู่ต้นยางน่ะเป็นศาลาใหญ่เฮ็ดบุญมีแต่บ้านเฮาว่าซั่นก่อนเฮาสิถูกเลขวันที่1น่ะ
โอ้ก่อนเขาสิถูกเขาฝัน
บัดนี้แม่ก็ไปเลี้ยงปู่อยู่หั่นอยู่หม้องต้นขามน่ะ
อืม
มื้อวันที่1น่ะ
อันที่หนึ่ง
โอ้วันที่16น่ะ
อ๋อเอางวดเมื่อกี้
โอ้งวดว่าหั้น
ไปหั่นแล้วแกว่าเฮ็ดบุญมีพระพร้อมพุ่นเด้
อืม
เพราะว่าแกเคยเห็นปู่กับย่าหลายเที่ยแล้ว ผู้งามคือหยังนี่ย่า
อืมแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้ให้เป็นโตเนาะ
อยู่เกาะแก้วน่ะ บ่เพิ่นให้ปัญหา
เพิ่นให้เกี่ยวกับช้าง
ช้างย่างงอๆออกจากหนทางอยู่นาอยู่ในเรือนล่ะ
อืม
ย่างมาหน้าบ้าน คันมันบ่เป็น30มันออก03วันนี้แม่ก็มาซื้อ103
03
อ๋อ
ก็มาซื้อ 3003อีก
ซื้อแล้วไปแล้ว อา
ก็ได้ห้าตัวหั่นล่ะ
อืม
ลูกก็ได้หลายอยู่
เขาเจ้า
ลูกชายก็ถูก
อืมค่ะ
อืม
ถูกเหมือนลูกเขยก็ถูก
โอ้
ห่ามันมาอีกเนาะ
ถูกทั้งบ้านตัวนี้
ห่ามันมาอีกเนาะครับเนาะห่ามาอีกเนาะ
เพิ่นให้โชค
อืมแต่ที่แน่ๆแม่นี่ก็มักตัวเก่า
มักตัวเก่า
เพราะว่าย่างเข้าหลังเก่า
เพราะว่าย่างมาเก่า
เพราะว่าฝันถึงหลังเก่า
บ้านเลขที่แม่นี่มันเคยออกเพิ่นให้โชคเรื่อยอยู่
อืม
แต่ว่าปู่ย่ามาบอกสองงวดแล้ว
อืม
โอ้ค่ะ
ไปบอกอยู่ระยองพู้น
อืม งวดนี้งวดที่3มื้อนี้อาจสิสามตัวได้แล้ว
บางทีเพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆล่ะ
ครับผม
ถูกหลายก็ดีตัวเลยมาสร้างช่วยเพิ่นเนาะ
มันก็แล้วแต่ดวงครับแล้วแต่ดวงไผดอก
แม่นอยู่
ห่าลางคนก็อยากรู้ซื่อๆแต่ว่าก็บ่ซื้อคือเก่า
เพราะว่าอันดวงของแกนี่
สิขึ้นอยู่นี่เนาะ
แกดวงดี
ดวงดีนี่ถูกต่อเนื่องแล้วไหม
อืม
ฝันเห็นเนาะบ่ได้อยู่นี่เนาะแต่อยู่ระยองเนาะค่ะเนาะ
อืม
โอ้แต่โชคหมาน
เพิ่นเคยถูกเรื่อยอยู่
คือกัน โอ
เพิ่นบ้อกอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ94 94แม่ย่าน่ะ
โอ้ตอน94 นี่ย่า
มันคนบ่ค่อยซื้อเลขหั้นนี่เนาะหั้นนี่แม่ก็
อืม
เบิ่งเพิ่นบอกวันเลขที่แล้วแม่มึงรู้บ่ เคยมีคนตายอยู่นี่เรือนสูนี่เที่ยหนึ่งแล้วว่าซั่นปีกายมันออกเนาะ
อืม อืม
ปีกายมันออกเที่ยหนึ่งแล้ว103แม่นบ่ ถ้าออก103หลายๆซะดิ
โอ้ เออ
คนบ่ค่อยเล่นเลขงวดก่อนบ่เบิดจักบาท
โอ้ค่ะ
ก็เลยลองเบิ่งนะเพิ่นบอกว่าซั่น
อืม
อืม
แม่ว่าน่ะ ก็เลยว่าอั่น แกบ่ใจเนาะมีคนมักบ่ใครมักซื้อเลขนะ
โอ้
บ้านแม่น่ะก็เลยบ่ซื้อหลาย เขาก็ได้ลูกเขยก็ได้
เพิ่นเลยมานเลยเจ้
เพิ่นก็ให้โชคเรื่อยอยู่ที่ปู่น่ะเพิ่นฮัก
<laughs>
ค่อยอยู่บ่
เงียบเงียบเงียบไปเนาะ
จ้ะเงียบๆไว้ค่ะเดี๋ยว
เงียบเงียบไว้
กินข้าวเฮาเด้อบัดนี้เด้อ
อั้นค่ะ เดี๋ยวอั้นค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
จ้า
ครับผมที่เนี่ยคุณแม่ลงทุนตัวใดไว้แล้ว
บ่ได้ซื้อจักตัวดอกแม่นี่ลูกฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี้โอ้สดๆร้อนๆค่ะท่าน
โอ้หัวตะฟันเมื่อคืน
คิดว่าเพิ่นนั่นคันนั่นน่ะเพิ่นสิให้ต่องวดโลดคันเพิ่นสิให้ลูกให้หลานน่ะ
ผู้ชม
อืม
อืมเขาเคยฝันจั่งซั้นเนาะฝันดี
สร้างยางสร้างน้อย
ช้างน้อยย่างออกจากเรือนย่างงอมๆอยู่
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยก็เลยมาบอกว่าให้เอารูปช้างน่ะ
มาไปบ้าน
มาเขียนไว้หน้าบ้านแม่
อืม
เป็นรูปช้างก็เลยบอกมันสิไปเอาพระพิฆเนศ
ครับผม
เคยไปอยู่ฉะเชิงเทราน่ะ
อืมอืม
ก็เลยสิไปเขาสิสั่งเอา
ครับผม
ไปกินข้าวเจี๊ยบ
ไปค่ะขอบคุณหลายๆ
อืมครับผมเอา
จ้า
เนาะค่ะที่แน่ๆค่ะ 103ตัวเดิมค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณแนวทางเพิ่นนะครับเด้อ อืมตัวเดิม
30วันนี้สิออก30
<laughs> 130เด้อ
อันเลขที่130
ครับผมครับผม
103
โอ้103อืม ครับผม ขอบคุณข้อมูลคุณแม่เพิ่นเนาะครับเนาะขอบคุณข้อมูลคุณแม่เพิ่น เอา ตุ้มโฮมกันบรรยากาศครับบรรยากาศตุ้มโฮมกัน บรรยากาศตุ้มโฮมกันครับ อืม กำลัง ข้าวเที่ยงพอดีครับตุ้มโฮมกัน อืม
ที่ดอนปูตาค่ะ
เป็นบรรยากาศครับกินข้าว
คุณพ่อใหญ่ก็ได้
มาพี่เด้อไหมมันบ่มีมือถือ
ครับผม
แม่ทั้งหลายกินข้าว
บินเดินทางลงมาอีกครับมื้อนี้เนาะดอนปู่ตาครับ คึกคืนครับกำลัง รับประทานอาหาร ตอนกลางวันเนาะครับเนาะ โซเซกันนะครับตามภาษาไทยบ้านเฮาล่ะครับ ครับผมผู้คนเดินทางไปทางมาก็หลายครับเข้าออก
มีเอา
ครับผม
ซ่อนใส่นี่ ใส่ใส่แกง เอาปู
โอ้เพิ่นให้ปู